ท่อระบายน้ำหลายๆฝา มันระเบิดพร้อมๆกันขึ้นมา สูงมากสูงกว่า 5 เมตรอยู่เลยนะคะอยู่ริมถนนสุขุมวิทตรงนั้นเดี๋ยวไปตรวจสอบกันสักหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็รถจอดข้างทางเสียหายตั้งหลายคันดูคลิปเลยค่ะ หัวใจจะวาย
ถ้ามีพี่มอเตอร์ไซค์ขับแบบโอ้โหไหลทางนี่คือเสร็จเลยเนี่ย
โอ้โห ค่ะกล้องวงจรปิดเห็นเหตุการณ์นี้เนาะอุ้ยหวาดเสียวค่ะ ก็เป็นฝาท่อระบายน้ำมันระเบิดเสียงดังสนั่นเลยล่ะฝาท่อซึ่งเป็นเหล็กแผ่นวงกลมเนี่ยนะคะหนามากนะเหล็กอันเนี้ยลอยขึ้นไปในอากาศสูงกว่า 5 เมตรเหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนสุขุมวิทค่ะเข้าพัทยานอกจากนี้ยังมีฝาท่อระบายน้ำซึ่งอยู่ในระนาบเดียวกันน่ะระเบิดขึ้นมาอีกพร้อมๆกันอีกหลายฝาเป็นระยะทางกว่า 50 เมตร โอ้ยหัวใจจะวายค่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปแล้วนะคะที่เกิดเหตุอยู่หน้าปั๊มน้ำมันเจอว่าฝาท่อระบายน้ำระเบิดลอยออกมา2ฝามีอีกฝาหนึ่งขึ้นไปแล้วก็หล่นไปทับถูกรถกระบะคันหนึ่งสีขาวเสียหายเลยค่ะต้องเร่งเคลื่อนย้ายรถไปจอดยังบริเวณหน้าร้านนะคะเพราะกลัวจะเกิดเหตุอีกทางด้านของนายวินัยอายุ55 ปีเป็นคนขับรถสองแถวแถวนั้นนะเล่าให้ฟังอย่างนี้ตอนที่พี่เขาขับรถมาตรวจเช็คที่อู่ดังกล่าว
เออ
ได้ยินเสียงตุ้มเนี่ยคล้ายระเบิดจากนั้นฝาท่อมันลอยขึ้นไปสูงกว่า
ปึ้มเลยเหรอ
5 เมตรเลยค่ะก่อนจะตกลงมาแบบนี้นะคะ
เออ ปึ้มเลยเหรอ
ไม่ได้กลิ่นแก๊สใดๆเลยนะมีแต่เพียงกลุ่มควันพุ่งออกมาจากท่อแบบนี้ค่ะเดี๋ยวฟังพี่วินัยกันหน่อยค่ะ
เออ ปึ้มเลยเหรอ
ผมมาไม่ดับร้อยไม่หยุดดีเลย
เออปึ้มเลยเหรอ
อุ้มฟ้องหน้าฝาท่อลอย
เออ อ๋อฝาท่อลอยเลย
ลอยเลยแล้วผมคล่อมเรียบร้อยรถ
อ๋อเสียงดังป่ะ
ดังมากนะ
ดังมากใช่ป่ะ อ๋อ แล้วได้กลิ่นได้อะไรป่ะ
ไม่ได้กินนะ
ไม่ได้กลิ่นอ๋อแค่เสียง
เหมือนควันน่ะ
ออกมาอ๋อ
ยังไม่รู้สาเหตุนะคุณผู้ชมแต่เบื้องต้นสันนิษฐานว่าอย่างนี้น่าจะเกิดจากการสะสมของก๊าซภายในท่อแล้วมันเกิดแรงดันขึ้นมาตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกำลังตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอยู่
ค่ะ
น่ากลัวจังเลย
ดีมันไม่กระเด็นโดนหัวใครเนาะ
ค่ะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8